โอ้ จะบอกนี่ยังมาถึงครบเออมันตื่นเลยเฮ้ยแม่ครับตัวคน ไปบริตัวใด หาว่าหัวคอยตัวเขียดเฮ้ย
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่สุขุสุขคนเด้อโดยมาพบพ่อกับน้องราตรีอีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้ก็ยามแลงพี่น้องมาหาอันขุดกระปูอยู่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเพราะว่าอัน ตอนเช้าก็บ่ได้มาพี่น้อง ไปเวียกทางอื่นเนาะ โดยตอนแลงๆนี่ก็เลยว่าพากันมาหาขุดกระปูพี่น้องกับผู้วงสองคนเนาะ กะทุ่งไร่ทุ่งนาที่ว่ามาหาการเขียดคืนนี้แหละพี่น้องเมื่อคืนนี่ก็มาหาการเขียดเนาะ อัน ยามเว้นนี่ก็คือสิมีกระปูอ่ะพี่น้องบ่ได้พากันไปหาขุดหลายมื้อเลยเลยว่า อันสิมาหาขุดลองเบิ่งเนาะว่าสิได้หรือบ่พี่น้อง ถ้าว่าได้หลายก็อัน อยากปั้นให้แม่เฒ่าคำเพิ่นกินนำพี่น้องเพราะว่าอัน ปั้นกับผู้วงหั้นนะพี่น้องยืมขู่เพิ่นมาอยู่ <laughs> แล้วก็อันนี้ก็เสียแม่เฒ่าเพิ่น แล้วก็เอาเสียมาหนึ่งเนาะแต่เฮือนนะ ถ้าได้หลายพี่น้องก็สิปั้นให้เพิ่นแจ่วบ่หรือว่าจังใดเนาะเพิ่นก็บ่มีแขวพี่น้องกินยากเนาะ โดยก็เลยว่าสิมาลองขุดเบิ่งว่าสิได้หรือบ่พี่น้องเขียดก็จักสิมีหรือบ่เนาะหม้องเพิ่นงัดนะ เพราะว่ามันหาง่ายทุกมื้อหลายมันก็บ่อยากมีพี่น้องโดยเดี๋ยวกลับไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องเนาะว่าสิได้หรือบ่เนาะโดย โดยพี่น้อง ผู้วงเพิ่นเนาะมานำกันสองคนเอาสบายดี
สบายดี
โดยเอ่อผู้เพิ่นกำลังสิเปิดคลิปพี่น้องทางนี้ <laughs> ให้เพิ่นยืมไม้ตั้งกล้องเนาะ ว้า
ทางนี้เปิดให้เลย
<laughs> ป้าพี่น้องผู้ตะเวนกำลังอันนั้นเนาะ อืม
มีหรือบ่
มาบัดนี้พี่น้องมาหาขุดกระเป๋ากระปูก่อนบัดนี้ ลองลองเบิ่งเนาะ คุ้ยมันนี่ก็อยากบ้างแถวอันนั้นเลยบ่อยากเห็นปานใดเนาะ
มันมันเป็นควายได้เฮ้ย
คุ้ย <laughs> คุ้ยว่ะ มาเลาะเบิ่งก่อนว่าสิเป็นจังใดเนาะสิได้หรือบ่ป้านามเพิ่นมาขุดก็ได้อยู่
อันนั้นเนาะเฮ้ย มันลี่ แบบภูมันน่ะมัน
มันหลีบ่ มันมันบังแบบเขาต้องเปิดหานะ ต้องได้เปิดเบิ่งว่ามันมีหรือบ่ หักดินอ่อนๆเลย เห็นบ่ เลิกได้ดิ มันแม่นอยู่บ่นี่ เลิกโพด
อำเภอเนาะพ่อแม่พี่น้องไปหาปืนเบิ่ง โอ้สิได้อยู่บ่เนาะ
เชื่อปืนมา
เด้นี่ มีอยู่ได้
นี่ยุควายมา
ใส่ขู่น้ำกันมันนี่พี่น้องเอ้ย
ใส่น้ำกัน
ขู่ไว้
ลืมว่าควายแล้ว
ใครในดินอ่อนอยู่ ป้าเสียไม่เท่าไข่เลย
แบบนี้ใครนี่ บางบางบอนเพราะว่านั่นไวแท้ ผู้วงเพิ่นคุดคักๆเนาะ ควายกระปูแถวนี้มีแต่ว่าหายากเนี่ยตัวนี้เฮ้ยตัวนี้เด้ออย่าลืมเด้อ มันอยู่ใกล้ใช่ปะเบิ่งสิขุดจ้ะ
ดินมันเหนียวเนาะ
อืม อยู่บนถึงทางเลยบาง
พอบ่เห็นเลยนอกจากนั้นเลย
อ่า ตัวน้อยโพดอันนี้
คุดเมื่อยแล้วล่ะว่าจัก
<laughs> บนเห็นบนถึงบ่ มันเป็นมันมันมันเลิกพอบ่
มันบ่เห็นตัวกระปูเลย โอ้ จะบอกเลยยังบ่ถึง
กบบ่ ขุดไปขุดมาผัดกบ ไม่ใช่กระปูแล้ว อ้อตัวนี้ก็เลิกคือกัน
บ่เห็นแล้ว โอ้ยเมื่อยแล้วล่ะ
ผู้วงเพิ่นขุดกระปูพี่น้อง ขุดขุด โอ้ หาควายยากพี่น้องแถวนี้แต่ว่ามันก็มีอยู่เนาะ
ใหญ่บนมาอีก
เด็กพอมีพอได้อยู่ได้เห็น ต้องได้เปิดหาเลยเลยนี่ตัวนี้ก็
อืม
เปิดหาตามเครื่องไป ดินเหนียวเหนียว <laughs> เดี๋ยวสิเห็นตัวหนึ่งเนาะ
คือหูใหญ่ๆว่าบัดนี้ เออมันตื่นเลยเฮ้ย
แม่นบ่ ยกมือกันเนาะ ยังบ่ถึงเลย
ปิ่นหน้าขึ้นมาซะหันกระปูนี่ก็ได้คนละบ่กล้าจับยันมันหนีบมือ
ตัวน้อยน้อย โอ้ ตัวบ่ใหญ่พี่น้องแต่ว่า มันกินแซ่บ มัน
โอ้ นี่ ตัวน้อยแต่ว่าโอ้ตัวแม่อีกแล้ว
ทำไม
กระปูธรรมชาติมันมันกว่าสิหมักนะ คือจีนี่ก็ป้าจำมองมันนะเฮ้ยมันมัน
แม่
ใส่บัดนี้หาอีกก่อน มันมันตื้นแบบนี้แล้วเป็นตะคุดอยู่ดอก
เขี่ยเบิ่งในหยาตัวนี้ มันหมันแน่นอน เออหยาทั้งหนาคนนี้อืม
เขียนหน้าบ่ คือโดด
อยู่เลิกเป็นเลิกเลย
เห็นแล้ว
อยู่เลิกเลย
อืมใหญ่เนาะ อยู่เลิกเป็นตัวใหญ่
ตัว แม่นใหญ่เตะเออ หนีมือ อย่าพึ่งอย่าพึ่งนี้ อืมอะไรเด็กอยู่แบบนี้เขี่ยหาหลายหูดีวะ
แค่นี้อยู่ตื้น ใช่เลย หักตัวน้อยอยู่ตื้นแบบ
โมแมนตัวนี้ โจ๊กโจ๊ก
ตัวนี้น้อยแห้งเลย ตัวแม่
เลือกให้เลือกว่ะ
โอ้ อันนี้ยังตื่นคัก เวลากลางคืนทำมานการเขียดมัน
เห็นเหรอ
มันออกมาได้
อืม
เยื่องเมืองมันก็รีบเข่า ตะปูนี่นะ
อันนี้ค่ะเผื่อสิได้ คุดคุด
อืม นี่พี่น้อง
ไม่ควรนี่ก็ ควรนี่อีกเลยนะ ลืมแล้วลืมแล้ว
ลึงว่าขวยแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ดิน แล้วนี่แหละแห้งหลายนี่
มาขุดเขียดหลายเป็นวัด
มาหาคุดกลางคืน เด็กตัวนี้ก็ใกล้กันเถอะเด้
อ้ามันคือสิเหลิก คนยอมเลยตัวมันเหลิก
เลิกอยู่
มันเป็นเสลียงนะคะ แบบนี้มันจะขุดบ่ได้
มันตื้นๆกับตัวน้อยๆพี่น้องแต่ว่ามันก็แซ่บมันคือกัน พอดีขัวเนาะ โอ้โห โอ้ ตื้นคักอันนี้ตัวแม่ตัวผู้เลยจ้ะ ลง ขุดน้ำหูเก่าเขาจะ ดินมันเหนียวเนาะ
แม่น
แต่พอมันเหนียว
เห็นแล้วบ่ ฮอดแล้ว จักว่าซับ
ยามแลงพี่น้องเนาะ เปิดเปิดพัดได้อีหลี ตัวใหญ่เนาะ เอาไปใส่นี่
วีปานกลาง
เปิดเบิ่งแถวนี้พัดได้
ใช่เลย โอ้หนาหักอะไรเขียนนี่กันแน่เนาะ
ยามกลางคืนมันจะอยู่แถวนี้เนาะ
ปูสิบกัดบ่เนาะ
บ่ ทำมา
แค่แต่ปัดส่งทางน้องเลยกันมันเปื้อน ขออภัยด้วยพี่น้องเอ้ยโอ้ อันเป็นหวัด กินยาบ่ได้ทางน้องเลย คือกินก็ต้องได้ทับ คือเด็กน้อยเลย
นานๆเช้าดิ
คือขอยเป็นตะกี้นะมันเศร้าเองนะเฮ้ยขอยบ่ได้กินยา
<laughs> ยาวบ่ได้เนาะ ยาวเองมัน ตัวนี้ฮะตื้นพี่น้องแต่ว่าตัวใหญ่เนาะ โอ้ อย่างมันหนีมือพอปานนั้น โอ้ ตัวนี้ก็โอ้ เอาเฮ้ยนี่ใส่ขู่นี่ ตีนเพิ่นนะ <laughs> เหยียบ
ใช่
ตีนเลย
ใช่เออ อืมตัวใหญ่เลย
เขียนว่า ได้บ่หลายจอย
มันนี่เลย
พบ เบิ่งทาไฟลายโอ้อยู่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  ไม่ใช่
มันยุกยุกมาแถวนี้นะ
เดี๋ยวตุอืม
คอยบริตัว คอยบริตัวใด หาว่าโอ้คอยตัว เขียดเฮ้ย เขียดหน้านี่เลยนะ
เห็นไหมยุกยุก อยู่ใส่บ่เห็นจ้ะ มันลงลงเหตุจ้ะ แต่ก็เห็นอยู่ใช่มาเห็นหอยสองคนเสีย ใช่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 
หรอ จ้าคือ
ตัวใหญ่อยู่เลย
แล้ว ตัวใหญ่อยู่นะ
อืม
จ้ะ
อยู่ใกล้ทาง ว่า ตัวตื่นก็ตื่นพี่น้องถึงไวๆเนาะ
โอ้กามเหียน
ตามเห็นก่อนว่า แถวนี้เขาสร้างเลยปะวะ มันหมักอยู่แถวกองอันนี้
นี่พี่น้อง จับนี่หลูดมือนี่ มันหนีบมือนั่นนี่ เฮ้ยสองโตบ่ คือก้อนเลย ตัวเดียวนี่แหละ
มันนี้มือบ่ ว่าถึงไวถึง
ได้เฮ้ยแซ่บเลย
มันถึงแล้วไปซับมัน ตื่นจนซับตัวตื่นมันเนาะอย่ามันเอาเอาใส่ ลากกับหัว เฮ้ยตัวนี้คุดไหมเพื่อน
ผู้กรอบค่ะเนาะ
นี่เลย ตัวนี้ ตัวอะไรมันมีคุ้ยกับคุ้ยคุ้ยใกล้กันเนาะ
ขวย
คุ้ย <laughs> บอกว่าว่าคู่นะว่าว่าคุ้ยนะ
ขวยมัน
นางเรามาหาแบบนี้แหละ
แล้วครัวหอยนะแล้วครัวอยู่ไสจ้ะนี่ก็
หมดนะมีแต่กระปูหันแล้ว หอยนั่นกะ อยู่แค่นี้นะ
อันนี้มันตื้น ตื้นเหมือนกระปูน้อยเออ โอ้ย
โตพอดีพอดีเลยตัวมันนะ
โอ้เสียงรถ ปูนน่ะเรียงกันเลยนะเฮ้ยมันอยู่ใกล้กัน
บ่ ควยอยู่ใกล้กันเลย อืม มีกล้วยน้อยๆเนาะ แต่ว่า มีอยู่ ค่ำเลยพี่น้องตอนนี้กันเนาะพวกว่าบรรยากาศยามแลงเนาะอยู่ทุ่งนา มื้อแลงนี่ก็โอ้เขียดออกบ่จักพี่น้องมันบ่ได้บ่ได้หนาวปานใดมื้อนี้เนาะ โอ้ปูวงเพิ่นก็ ขุดกระปู <laughs> กระปูพี่น้องตามทุ่งนานี่แหละพวกดินก็เหนียวๆแบบนี้เนาะ มันก็พอได้ ดินคนมาขุดหลายพี่น้องหลายคนเนาะ อยู่น้ำตามตอเพื่องนี่แหละหูกระปูแบบ ตัวน้อยๆพี่น้องแต่กระแซบเนาะมันๆ มีแต่กระปูนา ลูกวงเพิ่นก็มาหามื้อนี้ก็เนาะมาหากินคือกันพี่น้องเอ้ย พี่น้องไอ้คุยกระปูยามแลงเนาะ
บ่จื้อข่อยบัดคือบ่เว้าว่าม่วนเนาะมีจรีอยู่
<laughs> ผู้วงเพิ่นก็จักเว้าหยังพี่น้อง
<laughs>
<laughs> พากันหัวพาพื้นลิ้นนะพี่น้อง แล้วก็พากันหัว กับปูนาพี่น้อง อืม อันนี้นะมาขุดยามแลงเนาะตัวน้อยๆพี่น้องแต่ก็มันเนาะ พอกินได้พี่น้องพวก มีขัวลงมาได้เขียดน้อยพี่น้องตัวน้อยๆแล้วเขียดเนาะโคตรเลย <laughs> เขียดนาถ้าบ่มาก้านกลางคืนมันบ่อยากได้พี่น้องมาขุดอันนี้หาได้แต่กระปูเนาะพวก เป็นพวงหนึ่งเอา จับเลย พากันมาหาขุดยามแลงพี่น้องได้บ่หลายปานใดเนาะก็พอกินขัวพี่น้องกินกับอันตำบังหุงนี่แซ่บๆเนาะ มาเลาะทงไห้ทงหน้ายามแลงมื้อนี้กะ มาแลงจะสิพากันมาการหรือบ่เนาะคือบ่ได้ฮ้อนเนาะมื้อนี้
อืม
บ่ได้หนาวว่ะพี่
<laughs>
<laughs> เราก็บ่ถือพี่น้อง มาแลงมาบ่มาแลง
มึงแน่กระตุกเขาใส่เขียนนะ
<laughs> ดังไฟพิงเลยได้พี่น้องกลางคืนนะคักขนาดเนาะ
ป้าไว้บน บนทีเลย
อันมันหนาวเลยจ้ะ โดย กะสิพากันขึ้นเลยพี่น้องบัดนี้ค่ำแล้วเนาะว้ามือ เพื่อย่างขึ้นไปเนาะย่างขึ้นทางป่าแหละพอดีสอดเตาถ่านเลย พากันย่างลงมาบ่ได้อันขี่รถมาเนาะเพราะว่ามันบ่มีหมองจอด โดยเดี๋ยวกะสิขอจบคลิปพี่น้องบัดนี้เนาะ ก็มาเลาะทงไห้ทงนาหากระปูพี่น้องได้อยู่เนาะพอได้กินพี่น้องเอ้ยโดย เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ขอลาไปแล้วเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี